วันนี้ณศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นอำเภอเนินปราง ที่ว่าการอำเภอเนินปรางจังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,133 ชุด ไปมอบให้แก่ราษฎร ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น โดยมีตัวแทนราษฎรเป็นผู้ประสบวาตภัยเป็นผู้รับมอบ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ไปกล่าวแก่ราษฎรด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 ได้รับผลกระทบใน 5 พื้นที่ 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอเนินมะปราง อำเภอบางทอง อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอนครไทย รวม 29 ตำบล 154 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ 1,133 หลังคาเรือน ขณะนี้สถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่อำเภอเนินมะปราง พร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎร ผู้ประสบวาตภัยจำนวน 3 ครอบครัว ราษฎรต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้น